ปี 2024 มาถึงแล้ว ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ปีแห่งความมั่งคั่งนะครับ ใครจะตั้งตัวได้ก็มาตั้งตัวกันปี 2024 นี้แหละครับ ดวงชะตาราศีทั้ง 12 แล้วก็การจัดอันดับดวงด้านการงานการเงินความรัก โชคลาภวาสนา ติดตามได้ที่นี่ที่เดียวครับ สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวง ก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน อาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์ รับใช้ท่านผู้ชม ดวงธุรกิจการงานโดยเฉพาะ channel นี้ channel เดียวนะครับ สำหรับชาวราศีสิงห์ลีโอนะครับ ชาวราศีสิงห์เกณฑ์ดวงปี 2024 การเงินความร่ำรวยของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ภาพรวมในปี 2024 ชาวราศีสิงห์ เกณฑ์ดวงนี้นั่งดูแล้ว ถือว่ายิ้มตามและให้ความสุขตามเต็มที่เลยครับ ครั้งนี้อาจารย์มงกุฎนำคะแนนนะครับ จากหลักวิชาโหราศาสตร์อินเดียมาให้พวกเราเรียนรู้และก็เข้าใจมากขึ้นนะครับ คะแนนเหล่านี้ไม่ใช่คะแนนที่อาจารย์มงกุฎกำหนดเองหรือให้คะแนนเองไม่ใช่นะครับ เป็นคะแนนจากพลังดวงโดยตรงจากซอฟต์แวร์โหราศาสตร์อินเดียนะครับ มาตรฐานของทุกๆราศีเนี่ยจะต้องได้ที่ 28 คะแนนนะครับ ถือว่าชีวิตมีความสุข ชาวราศีสิงห์เนี่ยตลอดปี 2023 ไปจนถึงสงกรานต์ปี 2024 นะครับ ชาวราศีสิงห์จะมีคะแนนอยู่ที่ 29 คะแนน นั่นหมายความว่าเกินมาตรฐานมา 1 คะแนนนะครับ แต่พอสงกรานต์ปี 2024 ไปจนถึงสงกรานต์ปี 2025 ก็คือปีหน้านะฮะ ดวง 24-25 คะแนนดวงภาพพลังงานออกมาเนี่ย 31 คะแนน จากมาตรฐาน 28 คะแนนได้ 31 อย่างนี้หมายความว่าดวงดีครับ ดวงดีและดวงดีขึ้นปี 2023 ดวงดีได้ 29 คะแนน ปี 2024 ดวงดีขึ้นไปที่ 31 คะแนน แบบนี้อยู่ในบรรยากาศที่ลงทุนอะไรลงทุนได้เลย การเงินการงานเป็นไปตามครรลองที่ดีนะครับ เรื่องของสิ่งที่ต้องระวังทำความเข้าใจกันที่คลิปนี้เรื่องที่ต้องระวังเรื่องเดียว ที่เหลือไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงหรือว่ามีความกังวลแล้วนะครับ แต่ไอ้เรื่องที่ต้องระวังเนี้ยอาจารย์ก็จะเน้นพูดรายละเอียดเยอะหน่อยนะครับ เวลาคนดวงดีเนี่ย ไอตัวที่จะเข้ามา ทำให้ตัวเรา เกิดปัญหานะครับก็จะเข้ามาตอนดวงเราดีๆตรงเนี้ยตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนาตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศไว้เนี่ย เราเรียกบรรยากาศตรงเนี้ยนะครับ ทุกๆคนมีนะเราเรียกว่าความประมาท ความประมาทเนี่ยมันจะเกิดขึ้น ตอนที่เรามีความสุข ท่านผู้ชมค่อยๆพิจารณาตามนะ เวลาเรามีความทุกข์เนี่ย เราจะสำนึกตัว เราจะรู้สึกว่า ถ้าย้อนเวลาได้เนี่ยเราจะไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ ถ้าย้อนเวลาได้จะตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษ ถ้าย้อนเวลาได้จะตั้งใจเรียนหนังสือ ถ้าย้อนเวลาได้จะไม่พูดแบบนั้นแบบนี้กับคนนั้นคนนี้นะครับ เวลาเรามีความทุกข์เนี่ยตัวเราจะมีความสำนึก เวลาเรามีความสุข ตัวเราเนี่ย จะประมาทชีวิต เพราะนั้นตอนคะแนนดวงดี ในปี 2023 ชาวราศีสิงห์ได้ 29 2024 ชาวราศีสิงห์ได้ 31 บรรยากาศอย่างนี้ อาจารย์มงกุฎ นำวิชาโหราศาสตร์มาสรุปเลยว่า ชาวราศีสิงห์กำลัง ตกอยู่ในความประมาทชีวิต ประมาทในทรัพย์ประมาทในชื่อเสียงประมาทในสุขภาพ ประมาทในวัยหนุ่มวัยสาวนะครับ มันเป็นความประมาทที่แทรกเข้ามาในใจของเราค่อนข้างเข้มข้นค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า เป็นหนึ่งใน top 5 ราศีสิงห์เนี่ยนะเป็นหนึ่งใน top 5 ที่มีพลังดี5อันดับแรกที่มีพลังดีๆเลยนะครับ ด้วยอย่างนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะเตือนเพื่อให้ ดวงดีของเราเนี่ยดีแล้วมั่นคงยาวๆไปเลย ก็คือต้องมาดูว่าชาวราศีสิงห์เขตแดนของท่าน ไปโดนกับอุณหภูมิไปโดนกับองค์มหาเทพองค์ไหน ท่านก็จะมีเรื่องราวของเขาอยู่นะครับ ปรากฏว่าชาวราศีสิงห์ในปี 2024 เนี่ย เกณฑ์ดวงที่สอดคล้องกันเนี่ย จะไปยุ่งเกี่ยวกับดินแดนของพระหนุมานเทพ ถ้าชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ชะตาคล้องพ้องกันกับพระหนุมานเทพตามหลักของสำนักโหราศาสตร์ดวงทรัพย์ก็จะรู้เลยว่า เขา จะ มีความเสียหาย จากลูกน้องลูกจ้างมือขวามือซ้ายของเขา นั่นเอง นะครับ เพราะนั้นถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านแบบเราเข้าใจง่ายคือ ปี 2024 จะมีเงินเยอะ ปี 2024 จะมีรายได้มาก ปี 2024 จะมีผลประกอบการอย่างสูง ปี 2024 ค้าขายอะไรเนี่ย มีแต่ยอดขายพุ่งๆ แต่ไม่มีคนช่วยทำ แต่คนที่ช่วยทำกำลังจะตีจากไปทำเอง แต่คนที่ช่วยทำกำลัง กินผลประโยชน์ลึกลับบางอย่าง กับเรา เราจะไม่รู้เลยว่าเขากำลังโกงผลประโยชน์บางอย่าง โกงสิทธิบางอย่าง กำลังแอบคอร์รัปชันบางอย่าง ซึ่งเราก็ ปล่อยปละละเลย อันนี้คือเกณฑ์ดวง ปี 2023 ที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์มี 29 คะแนน 29 คะแนนเกินมาตรฐานมา 1 คะแนน ยังไม่มีปัญหาคอร์รัปชัน ยังไม่มีปัญหาที่เกี่ยวกับ การโกงกินภายใน แต่ถ้าเมื่อไหร่ส่วนต่างกระดกขึ้นยกขึ้น นะเกินมาตรฐานที่ 3 คะแนน ก็คือ 29 30 31 พอดีเลย ชาวราศีสิงห์ปีหน้า 31 คะแนนพอดีเลย ก็อยู่ในข่ายของ ดวงดี ที่เพิ่มขึ้น 3 คะแนน ทีนี้ที่ตั้งของมหาเทพเนี่ยเขาจะมีเรื่องราวของเขาใน Vedic Astrology เนี่ย ทีนี้ปี 2024 ไปโดนหนุมานเทพ ก็เท่ากับไปโดนทหารเอกของพระราม ซึ่งตำแหน่งนั้นอาณาเขตดินแดนพระเจ้าองค์นี้ จะเกี่ยวข้องกับการคอร์รัปชัน ถ้าเป็นทางดีเราเข้าไปตรวจสอบแล้ว คนเก่งก็เก่งจริงซื่อสัตย์จริงไม่ได้มีคดโกง แต่ลองปล่อยปละและละเลยดูครับ ความประมาทตรงนี้ก็จะนำมาซึ่งช่องโหว่ช่องว่าง ให้คนดีเห็นช่องคอร์รัปชันแล้วเอาผิดได้ยาก คนดีก็จะกลายเป็นโจรครับ และทุกๆคนที่คอร์รัปชัน ก็คือคนที่เห็นช่องว่าง คนที่เคยดีมาก่อนทั้งนั้นแหละครับ เพราะว่าถ้าเขาไม่เคยดีมาก่อน ไม่เคยเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจมาก่อน ไม่เคยทำดีมาก่อน ความไว้วางใจของผู้มีอำนาจก็จะไม่ มอบความ ไว้วางใจมอบอำนาจไว้ที่ ลูกน้องคนนี้ มันจะต้องเกิดขึ้นก่อน มันเป็นกฎครับ เพราะนั้นชาวราศีสิงห์ในปี 2024 คะแนนยกจาก 29 คะแนนเป็น 31 หากคุณไม่ประมาทในทีมงาน ไม่ประมาทในเครื่องมือเครื่องไม้ นะครับ ก็สามารถที่จะผ่านพ้นข้อขัดข้องตรงนี้ไปได้ ดวงก็เข้าข่ายดีบวก 3 ตามสเต็ปก็คือถือว่ากำลังอยู่ใน range ที่ดีมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยปละละเลย นะครับ คนที่ช่วยคุณทำงานช่วยคุณหาเงินนี่แหละ จะเป็นคนคอร์รัปชันจะเป็นคนโกงกิน จะเป็นคนถ่วงคุณไว้ไม่ให้ถึงดวงดาว ทีนี้ในเกณฑ์แบบนี้ ต้องเตือนด้วยว่าของ อุปกรณ์ เราก็ถือนับในหลักโหราศาสตร์ถือนับเหมือนกันนะครับ เช่น มันมีเครื่องจักรชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเครื่องพับซองจดหมาย ซื้อมาใหม่ๆเลยครับปรากฏว่าเราก็คิดว่าของใหม่ไม่เสียของใหม่ไม่พัง ถ้าเกณฑ์ดวงมันเข้าลักษณะอย่างนี้คืออยู่ในข่ายหนุมานเทพเนี่ย ไอ้เครื่องพับซองที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยนะครับซื้อมาใหม่ๆเนี่ย ในยามที่ออเดอร์เยอะๆในตอนที่มีคำสั่งซื้อเยอะๆแล้วเรา เร่งๆนะครับมันก็จะพังคาตาเลย มันก็จะเสียไปไม่ได้ทำให้เราส่งของไม่ทัน นี่คือ เวลาที่มันมีอุปสรรคในเกณฑ์ดวงลักษณะหนุมานก็จะออกมาแบบนี้นะครับ เครื่องก็ทรยศเรา <laughs> ก็คือเครื่องมันพัง เครื่องมันไม่ยอมทำงานนะครับในวันที่เราต้องใช้ด้วยนะ ท่านผู้ชมคนไหนเข้าใจนะพิมพ์คอมเมนต์บอกผม พระหนุมานนะพิมพ์ชื่อท่านเลยก็ได้ หรือจะพิมพ์ตัวเลข 19 21 45 ก็ได้นะครับ ใครพิมพ์ตรงนี้ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรค ที่เกี่ยวกับลูกน้องบริวาร เครื่องมือเครื่องใช้นะให้ผ่านพ้นทุกคนเลย เพราะว่า 29 มา 31 นี้ถือว่าดวงดี ถ้าคุณไม่ประมาทเรื่องลูกน้องบริวารอุปกรณ์เครื่องใช้ ถือว่าผ่านปี 2024 ไปจนถึงสงกรานต์ 2025 แบบคนรวย สวยหรูไปเลยผ่านไปเลยนะครับ แต่ถ้ามันไปติดตรงนี้ ก็คือไม่ผ่านนะ ผมเล่าประสบการณ์อันหนึ่งให้ฟังนะครับ มี organizer เจ้าหนึ่งรับงานอีเวนต์นะครับ เขาได้จัดจ้างจอ LED ที่เอามาทำฉากหลังนะบนเวทีเขาจะมีฉากหลัง แล้วก็ทำด้วยจอ LED ใส่รูปภาพวิดีโอเข้าไปได้ ดวงเขากำลังขึ้นสดใสมากเลยนะครับก็คะแนนประมาณนี้แหละ แต่มีความประมาทซึ่งเตือนแล้วเตือนอีกนะครับคนเราเนาะ บางทีเตือนไม่ฟังก็มี ก็ ไม่ได้ไปดูว่า ลูกน้องทีมเนี่ย ยึดน็อตเรียบร้อยหรือเปล่าปรากฏว่าผู้ประกอบการเจ้านี้นะครับทุกครั้งที่เขาจัดอีเวนต์เนี่ยเขาจะเดินดูน็อตทุกตัวด้วยตัวเอง ยกเว้นครั้งนั้นแหละครับ ที่ไม่ได้ไปดูน็อตยึด และในครั้งนั้นจอนั้นก็ได้ ค่อยๆเอียงล้มมาทางด้าน คนที่กำลังเป็นโฆษกและท่านประธานที่ยืน อยู่ตรงหน้านะฮะ ทั้งคนทั้งหมดในเวทีเนี่ยกระโดดหลบทัน แต่จอ LED มูลค่าล้านล้านนะฮะหลักล้านแตกเป็นชิ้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 นเล็กๆชิ้นน้อยเลย นะฮะผมเตือนแล้วแล้วก็มันก็คงมีกรรมบังอะไรแบบนี้นะ เวลานี้ก็เลยเอามาเตือนท่านผู้ชมด้วยว่า เวลาเกณฑ์ดวงมันเข้าเขตหนุมานเทพ เราไว้ใจไม่ได้ทั้งคนที่ทำงานกับเรา และเครื่องมือเครื่องใช้ที่โคตรสำคัญในงานเราก็ไว้ใจไม่ได้ ทำยังไงล่ะให้เอาไล่คนออกทั้งหมดหรือเลิกใช้อุปกรณ์ก็ไม่ใช่วิธีแก้ ให้ใช้ความไม่ประมาท สอบสวนมัน2รอบ3รอบตรวจสอบให้ดีก็จะผ่านไปได้ นะครับสำหรับ ชาวราศีสิงห์ คะแนนดวง29คะแนนในปี 2023 และยกขึ้นเป็น31คะแนนในปี 2024 เป็นหนึ่งใน5อันดับแรกที่ดวงดี เพิ่มความไม่ประมาทสักนิดหนึ่งดวงก็จะดียาวๆมีผลประกอบการร่ำรวยกันไปนะครับ เรื่องความรักเรื่องอื่นๆไม่ต้องซีเรียสสำหรับราศีสิงห์เชื่อผมอันนี้การันตีได้ ถ้ายังมีหัวใจกันอยู่และมีตังใช้ ยังไงความรักไม่ไปไหนครับทุกอย่างลงตัวถ้าตังไม่มีจะไม่ลงตัวนะครับต่อให้ยังมีใจอยู่แต่ตังไม่มีก็ความรักที่ไหนก็ไม่ลงตัวนะครับ โอเคนั่นคือชาวราศีสิงห์ ท้ายนี้นะครับขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ สนับสนุนติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ สถานีนี้ก็จะให้บริการข้อมูลทางโหราศาสตร์กันต่อไปใน Channel ครูมณี Channel นี้นะครับ ขอให้พวกเราให้กำลังใจกันต่อเนื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คนอื่นดูบ้างเราก็ใกล้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ ขอบคุณแทนทีมงานทุกคนทุกท่านที่ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าดวงรายปักษ์ยังมีอยู่ แล้วก็ราศีอื่นๆนะฮะฝากเข้าไปดูด้วยราศีที่ท็อปที่สุดคะแนนไม่ได้ห่างจากราศีสิงห์เยอะนักหรอกลองเข้าไปดูซิว่าใครต้องระวังเรื่องอะไรบ้างนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ